ครับ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับ กับเราทางช่อง Design Family ช่วง diybydad นะครับ ครอบครัวน่ารักนักออกแบบกลับมาพบกับท่านอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้ก็ยังคงกลับมาอีกเช่นเคยกับการที่เราจะนำเสนองานมาอีกแล้วนะครับ นะครับ วันนี้เราก็จะมาทำงานไม้กันนะครับ ก็ใครที่เข้ามารับชมแล้วฝากกด Subscribe นะครับ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ ฮะท่านใดที่กดแล้วนะครับ แล้วเข้ามาทักทายกันให้กำลังใจกันสอบถามความรู้หรือข้อมูลเพิ่มเติมนะ กราบขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยนะครับ กราบเลยครับ กราบขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยนะครับ ว่า คือท่านเป็นกำลังใจให้เราเสมอเลยนะครับ แล้วก็แชร์กันเยอะๆนะครับ มันจะได้เป็นวิทยาทานให้ท่านอื่นที่เขาอยากจะทำแล้วไม่รู้จะหาดูข้อมูลจากไหน ต้องขอบพระคุณอีกครั้งกับท่านใดที่ช่วยแชร์ให้กันเยอะๆนะครับ เราจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเรื่อยๆให้กับเพื่อนๆทุกคนเลยครับนะครับ วันนี้คุณพ่อก็จะมานำเสนอเรื่องงานไม้เกี่ยวกับ ทำตู้เก็บพวงกุญแจนะ แต่เดี๋ยวก็จะบอกว่าเอ้ยคลิปอื่นเขาก็ทำกันแล้ว แต่ของคุณพ่อนี่จะ adapt แถมเพิ่มเติมให้ก็คือว่าเราจะมีเก๊ะลิ้นชักไว้เก็บของเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นพวกกรรไกรตัดเล็บหรืออะไรนิดหน่อยนะครับ แล้วก็เราก็จะทำ ที่คล้องแมสนะครับคล้องสายคล้องแมสไว้เวลาเรา ออกไปนอกบ้านเงี้ยครับ เราจะต้องมีสายคล้องแมสอย่างเงี้ยหรือจะแขวนแมสแบบเอาไว้ไว้ เวลาเราหยิบใช้ง่ายๆสะดวกสะดวกนะครับ ก็คือเซตเดียวเลยก็คือพวงกุญแจที่เก็บของแล้วก็ สายคล้องแมสหรือที่คล้องแมสนะครับ ก็คือเราจะทำตัวคล้องไว้ให้นะครับ อุปกรณ์ที่ต้องมีก็ยังคงเหมือนเช่นเคยคุณพ่อเนี่ยก็จะทำงานแบบง่ายๆก็จะมีแค่เลื่อย สว่านมือหรือสว่านถ่านนะครับ แล้วก็ดอกสว่าน อันนี้ของคุณพ่อก็จะมีหลายเบอร์หน่อยเพราะคุณพ่อทำงาน ดี ไอ วาย บ่อยนะครับ ก็จะมีหลายดอกก็ตั้งแต่ดอกเล็กไปถึงดอกใหญ่นะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยเราจะต้องมีขอตัว L นะ ขอตัว L ไว้คล้องกุญแจ แล้วก็ ขอตัว C หนึ่งตัว ไม่ใช่หนึ่งตัวสิ ก็หนึ่งแผง ก็ห่อหนึ่งก็จะประมาณมีประมาณสี่ตัวนะ ก็จะถามว่าไอ้พวกนี้ซื้อได้ที่ไหนก็ไปเลยครับ มิสเตอร์ ดี ไอ วาย ก็มีนะครับ เป็นสปอนเซอร์ให้เราก็ได้นะ เนี่ยนะ ต้องเข้าต้องเข้านะ มิสเตอร์ ดี ไอ วาย ก็ได้ครับ รุ่นถาวรหรือโฮมโปรก็มีขายนะครับ แล้วแต่ท่านใดสะดวก ร้านฮาร์ดแวร์ใกล้บ้าน หรือร้านฮาร์ดแวร์ตามท้องตลาดใกล้บ้าน ที่ขายเปิดขายตามริมถนนก็ได้ครับ ก็มีเราก็บอกเขาว่าเอาขอ ขอเกี่ยวตัว C หรือตัว L แค่นั้นเองนะครับ นะ เดี๋ยวแบบยังคงเหมือนเดิมช่องนี้ฟรีมีแต่ของฟรี เดี๋ยวคุณพ่อจะทิ้งไว้ใต้ลิงก์ข้างล่างใต้คลิปข้างล่างเนี้ยอยู่ตรงโพสต์ เข้าไปดาวน์โหลดได้เลยนะครับ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้มันจะน่าจะกดแล้วคลิกไปโผล่ที่ Facebook นะ ก็ลิงก์เนี้ยมันก็จะมีแบบอยู่นะ แล้วก็ยังมีคลิปอื่นๆมากมายที่อยู่ในในช่อง ดี ไอ วาย แล้วก็อยู่ในเพจของ diybydad นะ ไปไปดูพร้อมกันเลยดีกว่าครับ โอเค เดี๋ยวขั้นแรกนะ เราก็ ทำเป็นลักษณะนี้ก่อน อันนี้คุณพ่อยังไม่ได้ยิงนะ เราก็ทำเป็นลักษณะนี้ก่อนก็เป็นกรอบ กรอบมันก็คือกรอบตู้ตู้เก็บพวงกุญแจเรานะ และอันเนี้ยมันคุณพ่อวัดแล้วมันเท่ากันหมด ปึกเนี้ยมันเท่ากันหมด ก็เราก็เอามาวางยิงในลักษณะนี้ ก็ง่ายๆนะก็ยิงเหมือนกล่องทั่วไป นะ ยิงง่ายๆอย่างนี้วางอย่างนี้ อย่างนี้ นะครับ นะก็ประมาณนี้ก็เหมือนกล่องใส่ของทั่วไป โอเคเราก็ได้แล้วเป็นลักษณะนี้ นะก็ที่บอกก็เป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราก็เจาะอันนี้ ไล่ตามมาไล่ตามมา เราก็ได้เป็นลักษณะนี้แล้วนะ ลักษณะนี้ก็ได้เนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราก็มาวัดเอา ไอ้ตัวนี้ ติดลงไปตรงนี้ เรียงตามนี้ นะครับอาจจะเป็นประมาณนี้ ห้าตัวก็เดี๋ยวแบ่งระยะเอา อ่าประมาณนี้ นะก็เดี๋ยวส่วนด้านล่างเราก็มาทำเกะกันก็ เนี่ยเราก็ขันเข้าไปอย่างนี้นะเดี๋ยวเราก็วัดว่าเอาสักความห่างเท่าไหร่ ได้ไหม นี่ตัวหนึ่ง อันนี้ตัวหนึ่ง ก็ได้อยู่ เอาระยะไม้นี้ก็แล้วกัน ก็ได้แล้วประมาณนี้นี่ดูเลย เนี่ยเราก็ได้ประมาณนี้ถ้ามองในลักษณะนี้ก็เป็นแบบนี้ พ่อให้ดูนะ นี่มันก็จะเป็นประมาณนี้ นะเห็นไหมแล้วก็แขวนพวงกุญแจนี้ ห้าอันถ้าไม่พอเราก็อันนั้นได้เพิ่มเข้าไปได้แต่เดี๋ยวคุณพ่อจะทำเก๊ะ เป็นลิ้นชักเล็กๆตรงนี้ไว้ดึงออกมาไว้ใส่ของแค่สั้นๆอาจจะใส่เล็กๆน้อยๆเช่นแบบว่าใส่พวกของเล็กๆน้อยๆนิดหน่อยไม่ได้ใส่เยอะนะ โอเคนะเดี๋ยวเราไปชมกันต่อแล้วก็มีเกลิ้นชักตรงนี้ นะเกลิ้นชักเสร็จแล้วก็ เดี๋ยวเราเจาะไอตัวคอเนี้ยไว้ข้างใต้นี้ ไว้ข้างใต้นี้ อยู่ตรงกลางสามอันนี้นะอยู่ด้านใต้เป็นลักษณะนี้ ลักษณะนี้ ใกล้ๆนี้นะไม่ได้ไกลมาก ไว้แขวนแมสหนึ่งสองสาม ไว้แขวนสายคล้องแมสนะครับ ไปเดี๋ยวไปชมกันต่อเดี๋ยวคุณพ่อเจาะอันนี้ก่อนเลยก็ได้ มันจะได้ง่าย เจาะรู ก็จะเป็นลักษณะนี้เราก็เอาสายคล้องแมสมาคล้องได้เลยนะ แต่ตู้เราก็ไปแขวนไว้ก็เป็นงี้เห็นไหมสายคล้องแมสก็คล้องไว้ด้านล่างอันนี้ก็พวงกุญแจ อ่ะเดี๋ยวเราทำเก๊ะลิ้นชักอันเล็กๆ เดี๋ยวขั้นตอนนี้เราก็จะมาทำเก๊ะนะอันนี้เราก็จะต้องมาเลื่อยกันแหละ ไม่รู้ว่าจะเลื่อยตรงไหม คุณพ่อเป็นคนที่เลื่อยไม่ตรงเพราะอุปกรณ์มีไม่ค่อยครบ มันมีเยอะแต่ว่าใช้ไม่ได้เสียงดัง เดี๋ยวเรามาเลื่อยอันนี้ก่อน ก็จะได้ประมาณนี้นะครับตอนนี้กำลังทำชั้นเกอยู่เนาะ อันนี้พอดีคุณพ่อไม่มีตะปู อันนี้ก็เลยเป็นอันนี้มันที่ปืนยิงตะปูก็เลยเอาอันนี้มาใช้ไปก่อน คุณพ่อไม่มีตะปู ก็จะประมาณนี้ก็คือเป็นเกะดึง ออกมานะ ถ้าจะทำสองชั้นเราก็ทำสองอัน นะครับ ประมาณนี้แล้วก็ดึงเกะออกมา งั้นเราก็ตัดไม้ท่อนนี้มาใส่ในนี้ ก็น่าจะประมาณนี้ โอเคเดี๋ยวคุณพ่อจะทำตรงนี้เป็นที่จับ นี่คุณพ่อก็มีตัวนี้ <coughs> แบรนด์สยาม <coughs> ฮาร์ดแวร์อันนี้รู้สึกน่าจะไปซื้อ ไอ้ตัวนี้น่าจะไปซื้อที่ไทยวัสดุมานะถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็เป็นตัวจับเก๊ะเก๊ะนะครับเนี่ยครับ สวยๆน่ารักน่ารักสิบกว่าบาทถ้าจำไม่ผิด เราก็ เจาะน็อตทะลุอันนี้ แล้วก็ขันอีกด้านหนึ่งเข้ามาแค่นั้นเอง นะ เราก็ <coughs> อันนี้เพิ่มเติมอันนี้เพิ่มเติมมันจะได้มีกูกิ๊กน่ารักน่ารัก <coughs> นะครับ หยิบของน่ารักน่ารักเนี่ย ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะครับตอนนี้ก็เจาะติดผนังเรียนเรียบร้อยแล้วก็เราก็ไปทำการแขวนกันดีกว่าครับนี่คือพวงกุญแจ นี่นะครับทั้งหมดก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นไงบ้างครับเพื่อนๆครับเนี่ยครับก็เป็น ที่เก็บพวงกุญแจมีลิ้นชักเล็กน้อยไว้เก็บพวกตุ้มหูแหวนหรือของอะไรเล็กๆน้อยแล้วก็ทำที่แขวนสายแมสด้วยนะเนี่ยแล้วก็แขวนแมสได้ด้วยนะ ถ้าเกิดสมมุติว่าเราแบบเนี้ยเราใส่ขับเข้ามาบ้านแล้วเราเพิ่งจะหยิบออกมาใส่เราก็สามารถแขวนแมสไว้แบบนี้ก็ได้นะครับเพื่อนเพื่อน วันนี้ก็ คลิปเราก็ขอตัวลาก่อนครับมันมีอยู่แค่นี้ง่ายมากสุดๆกับไม้ไม่กี่ท่อนนะครับแล้วก็อุปกรณ์ของคุณพ่อก็ยังคงเหมือนเดิมที่เคยบอกว่าอุปกรณ์น้อยชิ้นนะครับก็มีอยู่แค่นี้ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆให้เราด้วยนะครับทางช่อง Design Family ช่วง diybydad ครอบครัวน่ารักนักออกแบบนะครับวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับคลิปหน้าเนี่ย คุณพ่อจะมานำเสนออะไรก็อย่าลืมกดติดตามเข้าไปดูเข้าไปชมกันนะครับใครที่ยังไม่กด subscribe แวะเข้ามาดูแล้วนะครับก็ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแล้วกดแชร์กันเยอะๆนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทางช่อง Design Family ด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวก่อนครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะครับคลิปหน้าน่าจะมีอะไรสนุกๆมากกว่านี้นะครับ